เมื่อครั้งองค์พระราม เดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่าทรมาน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอยากกินไส้กรอกมากเลย
สวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุปุสุคนนะคะสำหรับ
เอาให้
อ่าสวัสดีผู้ที่กำลังรับชมตุ๊บตั๊บไก่ทอง Official อยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้มาลำที่ยางศรีสุราษฎร์นะคะหมอลำขวัญใจแฟนๆบุญบั้งไฟด้วยพี่น้องค่ะ
รัชชัยโชคชัยวัฒนากร
ขบวนใหญ่นะคะขบวนสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล
ค่ะเป็นกองรายการค่ะพี่น้อง
ขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะและที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณนางรำทั้งเจ็ดตำบลค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจ
ครับผม
นะคะ ท่านก็แต่งตัวมาแต่
ครับ
แต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
กำลังติดตั้งเวทีอยู่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาค่ะ
วันไหนคอนวอยค่ะ
ดิฉันจะ
คันที่มันจอดอยู่ปั๊มแม่นบ่นี่ที่
อ่า
ใช่ไหม
เราเห็นเมื่อคืนน่ะ
แมนแมนแมน
มีขบวนอ่าก็เนี่ยบังไฟด้วยพี่น้องป๊าดอลังการงานสร้างเลยพี่น้องค่ะ
ไปในแต่ละตำบล
ผู้ขับรถของเรานะครับ คนเดิมค่ะพี่อัตค่ะ
เอาเพิ่นจะได้ละเออตามนั่นนี่เพิ่นจะได้ล้ำเนี่ย
เออ
คุณเนี่ยยืนเต็มยืนเลย
เออบ่หิวข้าว
เพิ่นถ้าได้ล้ำหรือว่าเพิ่นร้อนจังสิวะ
เราไปถ่ายบ่
นี่เลยกระทายอยู่นี่
ไปถ่ายคลิปบ่
มาทายก็ได้หัวหน้าหัวหน้าแมนจักรพันธ์ค่ะ
แล้วสวัสดี
กำลังเฮ็ดหยังค่ะ
แต่งหันพระครับพี่น้อง้
โอ ต้องเฮ็ดซุมื้อบ่นี่
ใช่
ต้องเฮ็ดซุมื้อติ
กะ มือใดที่เขามาบ่ท่านกะนี่คนเอกครับ แต่ว่ามือใดเป็นมือใดกะเฮ็ดเอง
อืม มื้อนี้ได้เฮ็ดเองติ
เฮ็ดเองครับ
พาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเองคักเนาะ อันใดก็เฮ็ดเองเบิดบ่ไหลรั่วเดะนี่
จักหน่อยก็สิซอยใส่น้องตุ๊บตับนี่ล่ะเฮ็ดซอย
ค่ะ โอ้ข้อยสิได้มาตั้งฮ้านพระตั่วบัดนี้
อยู่ห่านไทยครับพี่น้อง
นะพี่น้อง อันนี้แม่จันค่ะ สวัสดีค่ะแม่ กินยังได้กินยังกิน ได้หยังกิน โอ้กล้วยฉาบติว่าแม่นบักมี่ทอดอีบิกกี้ <laughs> ข้อยก็มาไหว้ตลอดก่อนสิขึ้นแสดงพี่น้อง
ครับ
ถ้ามื้อใดไหว้นี่รู้สึกหุ่ม ๆ ใจ
หมานมันบ่
หมาน
คนหัวบ่
คนจักหัวบ่หัว มื้อนี้ว่าสิเปลี่ยนตลกใหม่เดะหัวหน้า
ผู้ใด
มื้อนี้ล่ะ
เอาเลือดเลือดเลือดป้าดนี่คุณภาพพี่หลีครับพี่น้องตุ๊บตับ
<laughs> เว้ากันมานำทางกับอ้ายอาจ เราเป็นตาเปลี่ย
จัดบ่นะบ่
เราเป็นตาเปลี่ยนบ่ซั้นดอกข้อยว่า
เออ
เลาก็เลยว่าเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนตั่วซั้นว่า
เออเลือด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 ต้องติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยฝากกันด้วยครับคอนใจแฟนๆมื้อนี้ไล่สดหกสิบเก้า
อันนี้หัว เออมื้อนี้ไลฟ์สดพร้อมแม่นบ่ค่ะ 69 บาทติ
ครับแต่ว่าหน้างานเนี่ยเพิ่งฟรีในมื้อนี้
โอ๊ย เบิ่งฟรีคนตั้งหลายแน่นอนเลยมื้อนี้ นะคะ มื้อคืน อั่น มื้อคืนก่อนข้อยฝันแหมอ้าย
วางใด
ข้อยฝันเห็นพ่อแก่
เอาวางใดล่ะ
ฝัน ฝัน อั่น เป็นเศียรนี่ล่ะ
เออ
เป็นเศียรนี่ล่ะกับ อั่น หนุมานแหมที่ว่าเป็นนั่น ที่เขาใส่หัวโขนน่ะแหม
เออ
ข้อยฝัน
ฟันดีตัวนั้น
จะจะจะโชคดีแม่นบ่
โชคดีครับโชคดี
จะหมานแม่นบ่ค่ะ
จะมานจะมานจะมาน เป็นอย่างคนกับหัว
สาธุให้คนหัวเด้อ ซุมื้อนี้มันเล่นคือเก่าบ่ได้เด้อค่ะ สิเป็น
แต่ก็ยอมรับอยู่ดอกเนาะเทิงไปรับเชิญแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตลกน่ะ
ค่ะ
แต่เป็นจักวงแล้วป๊าดคือตลกก็ต้องเปลี่ยนตลอด
อะก็ อันไลฟ์สด อันมื้อแบมน่ะ ข้อยถ่ายลง YouTube นั่น เพิ่นก็ว่ารู้จักตุ๊บตั๊บเพราะขวัญใจแฟนนะซั้นว่า
อ้าวเหรอ
นั่นค่ะ อ้าว ก็จุดเริ่มต้นอยู่เดะค่ะกับอ้ายแมน เพราะว่า อั่น แรกแรกชวนข้อยมาไลฟ์สดนำเนาะ ชวนข้อยมาไลฟ์สดนำ บัดนี้ อั่น ก็เป็นไลฟ์แรก แรกแรกเลยเนาะของขวัญใจแฟน
คือพอดสมัยตะกี้เนาะ
แม่นค่ะ บัดนี้คนก็เลยรู้จักข้อยหลายขึ้น
ไล่แต่ละเที่ยจะไปนอนเงียนเป็นสองคืนพู้นเด้
อาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่กี้ไลฟ์สอง สอง สองมื้อก็มีเดะ ไลฟ์ไลฟ์สอง
เออ ไล่สองมือ
สองมื้อ
มือมือก่อนซ้อมแม่นบ่
เออ แล้วก็ไลฟ์อีกแล้วมื้อไหลอีกบัดนี้
มือซ้อม ได้แล้วก็มากินข้าวไล่ต่ออีก
กินหอยแครงกันบัดนี้
กินต่ออีกเลี้ยงกันต่ออีก
นั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้พอคนเห็นไลฟ์สดแล้วคนก็รู้จักตุ๊บตั๊บหลายขึ้น ก็มีงานมาหลายค่ะพี่น้องกัน นั่นบ่ลืมเดะ นี่ล่ะข้อยย้านได้บวชทดแทนบุญคุณอยู่
สาธุ
มีอยู่มีกินญ้อนหัวหน้าล่ะค่ะ รักนะคะ อา ให้หัวหน้าเพิ่นนั่นจัดก่อนนะคะ หนูไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ
ครับตามสบายครับพี่น้องฝากกันเด้อครับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับผมมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อครับทักไปได้เพจหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมขอบคุณเลย
ทักเฟซได้บ่
ได้ครับเพจต้นตัวก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไป
อันนี้หม้องตำบักหุ่งค่ะ น้องนางหางเครื่องนะคะ
อันดับสองของ
เพิ่นก็เฮ็ดตำบักหุ่ง
ในปีนี้ค่ะ
แซ่บบ่
รองชนะเลิศ
อันนี้บ่ธรรมดาเด้อค่ะเทิงเต้นเทิงขายไข่ทอดไข่
ประเพณีบุญบั้งไฟในปีนี้ของ
ไข่ดาว ไข่เจียวค่ะ พี่น้อง ผู้ใดหิวข้าวมาหลังร้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งขวัญใจแฟน
จ้า
ขอบคุณค่ะ ได้หยังกินแม่
นึ่งข้าวให้ลูกกิน
นึ่งข้าวให้ลูกกิน อันนี้ก็เป็นน้ำเด้อพี่น้องน้ำ น้ำไว้ใส่เฮ็ดครัวค่ะ อาบได้บ่คะนี่ <laughs> ไปอาบหม้องใหม่ซะติ
ไปอาบองไม้ซะ ค่ะค่ะมองซ้า
โอ้ พุทราติ ค่ะ กำลังสิไปกินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ คุณพี่อัดนะคะ มากับคุณพี่อัดพี่น้อง เฮ็ดหยัง
ในปีนี้
เฮ็ดหยัง
ได้แก่ตำบล
เว้าให้หัวหน้าฟังว่ามื้อนี้เปลี่ยนตลกใหม่เด้อซั้นดอก
จ้า
โอ้ ดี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 ซั้นว่า
ว้ายก็เว้าอ้อมๆแหน่เถาะ
ฮะ
ก็สิแม่นว่าดีคักดีแน่
ขอเชิญรางวัลค่ะ
ก็สิคือสิบ่ดีโพดดีโพ
ดีดีซั้น โอ๊ย จักแม่นนั่นเนาะซั้น ไปรับเชิญก็ไปหลายวงซั้น
แก่ตำบลนาโพค่ะชนะเลิศค่ะ
เว้าพื้นหัวหน้าติบัดนี้
เบิก เบิกง่ายง่ายแหน่เงินนั่น
เลยค่ะ
เบิกมันง่ายง่ายแหน่เงินนั่น
อันนี้เว้าเล่นบ่
เว้าอีหลี
อ้อ ปูสาดแล้วพี่น้องหม้องกินข้าวเราพี่น้องมาฮอดงานฮอดการ นี่ล่ะตำบักหุ่ง
ฮ้อนเหรอ
อันนี้บักฮวงเขาไปตำมาได้พี่น้องปั๊บเป็นตะเพียดแท้กับไก่ย่างซื้อข้างทางพี่น้องค่ะ
ไลฟ์สดอะ
บอถ่าย YouTube
ฮะ
ถ่ายคลิป
ไทยทูมูฟ
อันนี้พี่อัดได้พี่น้องขาด พี่น้องอาจจะเคยเห็นนั่นในอัน ตลกน้อมเกล้าลูกอีสานสมัยตะกี้ที่เราเล่นกับคู่กับแม่ยายลูกกบ <laughs> คู่กับแม่ยายลูกกบสมัยตะกี้พี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆพี่น้องอาจจะเห็น พี่น้องอาจจะจำบ่ได้ว่าเอ้าผู้ใดเนาะตัวตามทายน้ำดีๆพี่อัดพี่อัดนี่แหละค่ะ อดีตตลกน้อมเกล้าลูกอีสาน
แบ่งกัน
ประกบคู่กับน้องใหม่เมืองชุมแพสมัยตะกี้พี่น้อง
ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหว่านในสวน
ปีนี้มา
พ่อแม่พี่น้อง
สังกัดกับบัน
ปฐมบันเทิงศิลป์เอ้า
บ่แม่น <laughs> ขวัญใจแฟนๆ
จ้า
เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวข้อยสิมาอัดเราเด้อพี่น้องอัดอั่นเราลำให้ฟัง
ก็สิมาอัดกะกระจุกหั้นล่ะเนาะ
<laughs> อัดคลิปได้ไหมสิสัมภาษณ์เรา
กินข้าวมา
เออมื้อนี้ให้เรากินข้าวก่อนเดี๋ยวมื้อต่อไปเดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ชีวิตเราว่า เป็นจั่งใดจั่งแรกมาเป็นตลกหมอลำเป็นจั่งใดก็ได้ออกจากโรงเรียนเป็นจั่งใดก็ได้ครูโทรนำคักแท้มันมีเรื่องเล่าเด้อพี่น้อง ว่าซั่วสิได้มาเป็นตลกหมอลำ
วางซั้นติ พาแมงวันตัวบักใหญ่สู
แต่ว่าเราบ่ค่อยโซเชียลปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าเราอยากอายเก๋น้อยเราเลยบ่ค่อยถ่ายคลิป
โอ๊ย
<laughs> เราเลยว่าอั่นถ่ายเอื้อยแหน่ล่ะท่านว่า
โอ๊ย เนาะ เขาได้เนาะ
อือพอได้อั่นเนาะนั่นล่ะ
ชื่อมีเสียงนำเขาแหน่ติ
นั่นล่ะค่ะ
มากินข้าวเด้อพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครั้งองค์พระราม เดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่าทรมาน